ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุน Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกไม่ว่าจะเป็นการ Subscribe การกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมทั้งการไลค์การแชร์นะครับ การคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรา พวกเรามีความสุขมากๆครับคุณผู้ชมครับ ไปรับชมความสนุกกับการจำลองการแข่งขันนัดนี้กันต่อเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล FIFA Day นัดกระชับมิตรนะครับ นัดนี้ครับสิงโตคำรามอังกฤษนะครับทีมอันดับ 3 ของโลก เปิดถิ่นเวมบลีย์สเตเดียมต้อนรับการเยือนทีมปีศาจแดงเบลเยียมนะครับทีมนี้อันดับ 4 ของโลกนะครับตามกันมาติดๆเลยครับ โดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางทีมชาติอังกฤษนะครับรวมทั้งแฟนบอลของทางเบลเยียม และแฟนคลับ Football Gaming TM16 ทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยสบายดีพี่น้องชาวลาวนะครับรวมทั้งแฟนคลับทั่วโลกเลยครับตรงนี้เกมเริ่มแล้วครับทางทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับมาในชุดสีขาวสลับกับน้ำเงินกรมท่าบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางทีมเยือนเบลเยียมนะครับมาในชุดสีแดงสลับกับน้ำเงินนะครับบุกจากขวามาซ้ายสนุกสุดมันเลยครับคุณผู้ชมครับที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ แล้วลูกากูยัดตัวนี้เอาเลยครับลูเก้บากิโอไม่ได้ต้องคืนหลังมาที่โอนาน่าบอลตัวนี้เทเลมองส์ เทเลมองส์นี่ก็ นัดล่าสุดที่เจอกับทางทีมชาติอังกฤษก็เป็นหนึ่งในผู้ซัดประตูที่เบลเยียมเอาชนะไป 2-0 นะครับซึ่งผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ซัดประตูก็เป็นทางเมอร์เทนส์นะครับโอ้โห โอมาตรงนี้เทเลมองขอคืนมาทีอัตบอลซ้ายตรงนี้เควินเดบอย บอลย้อนอะไรครับทีอัตมีเข้ามาในกรอบนะครับบอลฝั่งขวาเทเลมองส์ <laughs> ไม่ผ่านเมดิสันแล้วตรงนี้เกมสวนมาเลยครับทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่เคนคืนมาและตรงนี้โอ้โหเบลลิงแฮมจะจ่ายแต่ไม่ผ่านทางฟาเอสนะครับ ฟาเอสนี่ก็ผลงานดีกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพของทางประเทศอังกฤษนะครับ บอลผ่านมาตรงนี้ครับเฟอร์ตังเกน อะไรครับเควินเดบอย <laughs> มีฝากมาที่คลาสโก มีลุยตะลุยตรงนี้มีควายมีสับตรงนี้แล้วขอยัดตรงนี้โอ้โหได้ลุ้นก่อนเลยครับ12 นาทีผ่านแม่คลาสโก้ครับมาดูภาพ replay ตรงนี้ครับง้างแล้วซัดตรงนี้นอกกรอบบอลพุ่งดีเหลือเกินครับ <laughs> แต่บอลมันยังไม่ตรงกรอบครับ น่าเสียดายครับทางคลาสโก้ครับได้ส่องได้ทักได้ทายกับทางเจ้าบ้านอังกฤษก่อนเลยครับ และนี่แข่งขันจริงในวันพุธที่ 27 มีนาคม 2517 นะครับ แข่งขันเวลาตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์นะครับ เอาละครับตัวนี้ทิปเปียหลากบอลขึ้นมาฝากมา เอาละครับทางโฟเดนต้องคืนหลังที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ บอลอยู่ตรงนี้ครับ เมดิสัน เมดิสันยัดออกขวามา วอลเกอร์เล่นกับทางซาก้า โอ้โห ตรงนี้แล้วซาก้ามีดีดไขว้ไขว้ตรงนี้ โอ้โหทีอาร์แต่ตรงนี้แฮร์รี่เคนยังไปเอาบอลมาได้ครับ อังกฤษขึ้นบอลบ้างแล้วยัดตรงนี้มาแต่บอลยังไม่เข้าทางเท่าไร เกมสวนนะครับเควินเดอบรอยน์ ในการแข่งขันจริงก็เควินเดอบรอยน์นี่ก็ไม่ติดในชุดที่มีการอุ่นเครื่องนะครับ เนื่องจากต้องเซฟอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวนะครับ เพื่อให้เตรียมพร้อมกับศึกยูโร 2024 นะครับ อ้าวบอลตรงนี้ครับ เควินเดอบรอยน์มีทะลุเข้ามา เอาแล้วลูกากู ลูกากูต้องคืนหลังก่อน คืนมียัดฝากมา เดอะบอยมีอัดโอ้โหไม่ผ่านตรงนี้ดิแคนไรส์เอาบอลไปไกลๆก่อนเลยครับ 21 นาทีผ่านนี่ดูทางเบลเยียมนะครับ ตั้งเกมได้น้ำได้เนื้อกว่าอังกฤษนะครับ เอานี้ฝ่ายเอสโอ้โหดูครับ ล็อกหลบแฮร์รี่เคนหายเลย แล้วตรงนี้มีฝากยัดมาแล้วเทเลมองส์ออกมาตรงนี้คาราสโก คาราสโกมีครึ่งคืนมาที่เดอะบอยแล้วเล่นคาราสโกครับ <laughs> เขาบอกเชื่องเท้าแต่ไม่ผ่านวอลเกอร์ครับ ทีมเดียวกันนะครับ ใน ทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับ ตอนนี้อังกฤษจะสวนเร็ว ทิปเปีย ลากบอลขึ้นมาแล้วครับซ้ายมีขอตัวนี้โฟเดนฝากมาที่เบลลิงแฮมจ่ายไปติดแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วตรงนี้บอลกลับมาเป็นของทางเบลเยียมไหมครับ ลูกากูเล่นมาทางคาราสโก คาราสโกมีดวลกับวอลเกอร์แล้วตรงนี้ฝากมาที่ TS บอลขึ้นเทเลมองส์ให้มาโอนาน่าแล้วตรงนี้โอ้โหเบลลิงแฮม ตัดเกมตั้งแต่กลางสนามเลยครับแล้วเป็นบอลทุ่มของทางทีมชาติเบลเยียมครับ แล้วเหมือนมีบอลเข้าไปในสนามครับ <laughs> บอลบอย แล้ว โอ้ยดูแล้วต้องกลับไปเอาบอลกลางสนามแล้วดูโอ้โหจ็อกกิ้งเลยครับทางไฟเอสครับ เวลาก็ดำเนินไปนะครับ29 นาทีผ่านตรงนี้ชิวเหลือเกินโอ้โห ในศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับก็จะมีการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนะครับลากยาวไปถึง 14 กรกฎาคม 2517 นะครับก็แข่งขันสุดสนุกสุดมันเลยนะครับเอาบอลตรงนี้ขึ้นมาครับซาก้ามีลักจี้เข้ามาแล้วเอาเลยครับ มีจัดด่วนแล้วบังบอลไว้ก่อนครับซาก้าบอลคืนวอลเกอร์ตบมาเร็วเลยครับแฮร์รี่เคนไหลมาตรงนี้เมดิสันแล้วตรงนี้เบลลิงแฮมโอ้โหที่โบกูตัวครับแม่เซฟแล้วปัดบอลออกไปได้สุดสวยเลยครับ แล้วเป็นจังหวะต่อเนื่องครับทางบูกาโยซาก้า มาตั้งลูกเตะมุมต่อเลยครับเจ้าบ้านอังกฤษเริ่มบุกบ้างแล้วครับ แฟนบอลในสนามเวมบลีย์ก็ให้กำลังใจทีมชาติอังกฤษ โอ้ยนี่ก็เอาละครับตรงนี้มีตัวขยับเข้าไปใกล้ๆเลือกที่โฟเดนครับ โฟเดนตรงนี้ลากเข้ามาในกรอบแล้วต้องระวังนะครับมีคืนตรงนี้ไม่ผ่านโอ้โหเทเลมองส์ให้มาที่คลาสโก เกมจะสวนนะครับแต่ตรงนี้เอาแล้วครับมีดวลกับแฮร์รี่เคนแล้วตรงนี้เอาบอลออกมาได้ ลูเก้บาเกโย นี่ก็เป็นศูนย์หน้าของทางเซบีย่านะครับ อีกคนหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมชาติก็จะเป็นทาง TS นะครับ ที่เล่นในส่วนของแบ็กซ้ายในการจำลองการแข่งขันนัดนี้นะครับ โอ้นี้เควินเดอะบอย เดอะบอยโดนจิ้มเลยครับแม็กควายฝากมาตรงนี้เอาเลยครับ จูดเบลลิงแฮม บล็อกซ้ายมาที่ฟิลโฟเดน โฟเดนคืนที่คีแรนทิปเปีย ทิปเปียมียัดตรงนี้เข้ามาโอ้โหพลิกสวยเลยครับตรงนี้เอาเลยครับซาก้าหาเพื่อนแล้วตรงนี้เมดิสันมีไหลทะลุช่องมาแล้วไควอเกอร์ดีดคืนซาก้าจะยัดตรงนี้แล้วโอ้โห ดูครับยัดแบบนี้ก็เต็มเต็มเลยครับ <laughs> แล้วเป็นบูกาโยซาก้านะครับ โอ้เป็นตัวรุกทางอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วตรงนี้ ซัดไปก่อนเลยครับดีดมาตรงนี้ครับจับหนึ่งจังหวะครับแล้วซัดโอ้โหดูครับแม่ผ่านบล็อกของทางเฟอร์ตองเกนมายัดตรงนี้โอ้โหดูลอดขาด้วยนะครับ โอ้ยตรงนี้อังกฤษนำเร็วแล้วนำก่อนเลยครับแม่แล้วได้ช่วงเวลาสำคัญในท้ายครึ่งแรกนะครับ เอาละครับตรงนี้ 41 นาทีบูกาโยซาก้านะครับ เบิกร่องประตูนำให้กับทางทีมชาติอังกฤษเจ้าบ้านแล้วครับ เอาละครับเป็นบอลที่จะต้องสู้กันใหม่เลยครับด้วยเควินเดอบอย บอลซ้ายมา เอาละครับ TS มียกตรงนี้มาสวยเลยนะครับคาราสโกมีแตะเปลี่ยนจังหวะตรงนี้เข้ามา บอลจะหาช่องยิงแต่ตรงนี้สโตนมีจิ้มไปแล้วแต่ก็จ่ายไปติดทางโอนาน่านะครับกองกลางของไทยเวอร์ตัน บอลตรงนี้ ทีอาร์คืนมาโอนาน่าตรงนี้เอาแล้วครับหามาแล้วครับทีลิมังส์โอ้โหติดบล็อกทางไรซ์บอลยังลุยต่อเดอะบอยขอพลิกยิงโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่ไม่หันหน้ามองประตูเลยนะครับ โอ้โหเกือบหายลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในช่วงเวลาครึ่งเวลาแรกไปก่อนนะครับในนัดกระชับมิตรครับแหมแล้วลูกที่ขึ้นนำก็เป็นบูกาโยซาก้านะครับโอ้โหอังกฤษครับเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อน1-0ครับเดี๋ยวมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับคุณผู้ชมครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้อังกฤษนะครับยังขึ้นนำทางเบลเยียมอยู่โอ้โหดู ไรซ์ตัดเกมหนักเลยครับแล้วผู้ตัดสินยังให้เป็นลูกได้เปรียบ <laughs> นี่นัดกระชับมิตรยังเดือดขนาดนี้ครับแข่งขันจริงจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมครับ ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับรับชมความสนุกผ่านการจำลองการแข่งขันฟุตบอลที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกแบบต่อเนื่องแล้วตรงนี้ไปพลาดแล้วแฮร์รี่เคนลูกเดียวแบบนี้เดียวแบบนี้แล้วจัดอย่างนี้ก็โอ้โห2-0เลยครับ โอ้โหแล้วไปพลาดให้ใครไม่พลาดนะครับมาพลาดให้แฮร์รี่เคนนะครับโอ้ศูนย์หน้าไบเยิร์นมิวนิกครับตัวนี้โอ้โหไปฉกเองเลยแล้ว speed ตรงนี้หายเลยเดี่ยวๆอย่างเงี้ยยัดอย่างนี้เบียดเสาแรกเลยครับ โอ้โหดูความนิ่งความคมครับง้างแล้วดูครับซัดแบบนี้โอ้โหดูครับ ตัวล้มตัวไม่ทันนะครับ <laughs> แล้วตรงนี้สะใจเลยครับ พวกนี้ก็เป็นหนึ่งในตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับโอ้แต่ตรงนี้อังกฤษ 2-0 แล้วครับ กัสตาน บอกให้มาที่เทียส <laughs> ดูแล้ว ตรงเซตกันใหม่แล้วเหมือนตัวนี้มีวางระบบนะครับทางทีอาสมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวกลางแล้วครับ ไฟเอส ให้มาคัสตันนี่ก็เป็นแบ็กของทางฟูลแลมนะครับ ในลีกก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสนามในอาชีพของสโมสรของเหล่านักเตะ ชั้นนำของทางยุโรปนะครับ มาเล่นในทางพรีเมียร์ลีกค่อนข้างเยอะเลยครับ ตอนนี้ลูกากูขึ้นมาลูเก้บากิโย บอกตัวนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบนะครับ บอกตัวนี้ทีอัตโอ้โหแหวกมาเองเลยครับเซนเตอร์แบ็กตัวนี้เอายิงขึ้นมาลูเก้บากิโอ บอกขวามาอะไรครับกาสตัน มีดวลกับทางคินันทิเปียไม่ผ่านเลยครับ 58 นาทีตรงนี้มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับเอาทางโอเพนด้าลงมาแทนลูเก้บากิโยนะครับ ตัวรุกของทางอาเบลไลซิกนะครับ เอาบอลทุ่มตรงนี้ครับลงมาได้บอลเลยครับโอเพนด้า จะจ่ายตรงนี้แม่คาซานไม่ผ่านทางทิปเปียเลยครับ บอลนี้อยู่ที่พิกฟอร์ดไหลออกขวามาเลยครับตัวนี้ไควอลเกอร์ มีออกขวามาเมดิสันยัดตัวนี้เอาซากาโอ้โหเอายังเอาบอลได้อยู่แล้ว speed ตรงนี้ขอวัดตรงนี้แต่ไม่ผ่านเฟอร์ตังเกนเลยครับ ทีอาสบอลขึ้นมา เดี๋ยวดูนะครับจะแก้เกมกันอย่างไรนะครับทางฝั่งของทางเบลเยียมแต่ตรงนี้เอาโดนชกอีกแล้วเอาเลยครับแฮร์รี่เคนจะวัด speed หรือเปล่าแล้วตัวนี้เลือกจ่ายตรงนี้มาแต่ไฟเอสมาดักเอารอไว้ตรงนี้คุมตัว ดูจ่ายบอลแม่นยำเลยครับเดบอยออกขวามา เริ่มแกะ pressing ได้แล้วครับทางกัสตานมีขวาขอมาแล้วโอเพนด้าโอ้โหลงมาวูบวาบเลยครับ speed ตรงนี้มีเพิ่งลงมาใหม่นะครับ แต่ครั้งนี้แม็กควายดักอยู่เลยนะผลงานในทีมชาติเนี่ยทำได้ดีนะครับ ตัวนี้โฟเดน ดึงออกซ้ายแคนเทเปีย ทิเปียมีลากแล้ว จ่ายไปติดคาสตานี่ครับเอาตรงนี้บอลสวนมาเทรมันส์ ย้อนตรงนี้มาฟานโตเกน โอ้โหดูทางเบลเยียมพยายามจะขึ้นบอลเลยนะครับ ทีอาส ฝากมาที่เคนเดบอย บอลขอกันใหม่ครับอังกฤษก็วางโซนได้ดีเลยครับผ่าน70 นาทีตรงนี้ เอาเลยครับฟานโตเกนยัดมาตรงมีดีดเอาเลยครับพอจะมีพื้นที่แล้วคาสโกลากจีมาตรงนี้ดึงจังหวะแต่ไม่ผ่านไควอลเกอร์แต่แถว2โอนาน่ามียกตรงนี้โอ้โหแม็กควายสกัดออกมา โบแถว2ยังเป็นของทางเบลเยียมแล้วเทนมอนมียัดโอ้โหแต่แม็กควายก็ยังบล็อกได้อยู่ ดูแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อครับลูกได้เปรียบของทางเบลเยียม ไหลมาไหลตรงนี้เดอะบอยหาช่องแล้วเดอะบอยตัวนี้ แม่ช่วยกันดีจริงๆครับทางจอห์นสโตน อังกฤษเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับจะเก็บ clean sheet ได้หรือเปล่าแต่ 76 นาทีผ่านโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยทำได้ดีตรงนี้เอาจ่ายขวางสนามไม่ดีแล้วทางลูกากูตัดบอลได้เลยครับ ดูเดียนไรส์ก็มาไล่บี้จนแทบจะสวนไม่ได้เลยครับ เอาบอลฝากตัวนี้มาครับ เทรมังส์ บอลเปลี่ยนแกนฝั่งซ้ายโอนาน่ามียัดตรงนี้มาครับคาราสโก โอ้โหดูจะหาจังหวะสวนก็ไม่ง่ายนะครับ เอาแล้วตรงนี้เบลเยียมโดนคายวอลเกอร์แม่ไปดักเอาบอลคืนมาแล้วครับตัวนี้อะไรบูกาโยซาก้ามีไหลตัวนี้ โอ้โหไม่ถึง 10 นาทีก่อนทดเวลาเลยครับ ซาก้าไหลผ่านตรงกลางมาดิคันไรส์ ไรมียัดตัวนี้มาที่เบลลิงแฮม ดูพอบอลนำไม่เร่งนะครับก็เซตกันใหม่ครับระวังอาการบาดเจ็บกันด้วยครับทั้งสองฝั่ง เอานี้เมดิสันออกขวามาไควอลเกอร์เปลี่ยน speed โอ้โหหายเลยครับตัวนี้หนีพาโดนาน่ามาแล้วไควอลเกอร์จะจ่ายตัดแต่ตรงนี้บอลยังเข้าทางอยู่เบลลิงแฮมคืนมาที่วอลเกอร์แล้วตรงนี้ผู้ตัดสินมียกธงแล้วครับน่าจะเป็นลูกออฟไซด์ครับ85 นาทีมีการเปลี่ยนตัวมาแล้วครับเอาเทนนิสอาโนกับลุคชอนะครับโอ้นี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บกันทั้งคู่นะครับลงมาใหม่ครับ โอ้โห ข่าวที่น่าสนใจของทางอังกฤษบ้างครับก็จะเป็นทางเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับที่สการ์เรต เซาเกตก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าสาเหตุที่ยังไม่เรียกเจ้าตัวมาเนี่ยเจ้าตัวยังไงก็พร้อมให้โอกาสดาวรุ่งอยู่แล้วครับแต่สิ่งสำคัญคือระยะเวลาในการพัฒนาตัวนักเตะแล้วก็จำนวนเกมที่ควรจะเล่นได้มากกว่านี้แล้วก็รวมทั้งจังหวะในการตัดสินใจให้ผู้เล่นเล่นชุดใหญ่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางคอบบี้ไมนูด้วยนะครับแต่เบื้องต้นก็ติดทีมชาติ U21 ที่จะไปลุยศึกยูโร 2025 ด้วยนะครับโอ้โหในชุดเยาวชนก็ไม่ธรรมดาครับไมนูครับและตรงนี้ทดเวลา 1 นาทีกำลังจะครบครับดิคันไรส์ ดึงจังหวะไม่เร่งแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินโอ้โหเป่าจบเกมทันทีเลยครับทีมชาติอังกฤษเอาชนะทางเบลเยียมไป2-0นะครับสุดสนุกสุดมันที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับคุณผู้ชมอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับส่งต่อแล้วก็บอกกับเพื่อนที่ชอบในโลกฟุตบอลนะครับจำลองการแข่งขันสุดสนุกแบบนี้พบกันในโอกาสถัดไปคิดดีทำดีพูดดีท้ายคลิปมีอะไรดีๆมันๆทั้งไฮไลท์และโปรแกรมการจำลองการแข่งขันสุดสนุกสุดมันที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกสวัสดีครับ โอ้สุดสนุกเลยครับคุณผู้ชมครับและมาต่อเนื่องกันตรงนี้ครับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลสุดสนุกนะครับที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกคุณผู้ชมเพียงแค่กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเข้าไว้นะครับความมันความสนุกแบบต่อเนื่องผ่านการจำลองการแข่งขันฟุตบอลสนุกแบบนี้ดูฟุตบอลเชิงสร้างสรรค์อย่างมีความสุขและมาสร้างสังคมฟุตบอลที่ดีไปด้วยกันลุย